น้ำตกกองแก้ว อันนี้คือหวาย
เดินเป็นทางเดินเลยนะคะ เป็นกรวดเล็กๆ ไม่เหมือนกับเมื่อเช้าที่เราเดินนะเป็นทางป่านี่มันเป็นทางเดิน ตรงนี้เหมือนฉากของที่ทานเรื่องฮันเซลกับเกรเทลเลยค่ะ
แป๊บๆก็ต้องโปรยเศษขนมปัง
คือเดิน เข้าไปในป่าแล้วก็เจอป่านั้นน่ากลัว แล้วก็เดี๋ยวไปเจอบ้านแม่มด บ้านแม่มดเหมือนจริงๆแล้วเพราะบ้านแม่มดเต็มไปด้วยน้ำตาล
<laughs>
น้ำตาลที่ล่อเด็ก แต่จริงๆแล้วสามารถฆ่าเด็ก
ตรงนี้ดูเดินสบายๆดีอะ อากาศเย็นไหมป้าสี
อากาศดีอ่ะไม่ร้อนแล้วค่ะ
เออนะมันเย็นแล้วเนาะ ที่มันหนี
อันนี้เห็นไหมลูกอะไรไม่รู้แดงๆกลมๆเหมือนพลาสติกเลย
เนี่ยแปลว่าตรงนี้ป่ะที่จับจระเข้อะ
อุ้ยน้ำน้อยจังเลยอ่ะ ดูน้ำเน่าๆด้วย น้ำมันขังอะเนาะไม่มีอะไรไหลอยู่แล้ว
แต่มันเป็นคุ้งน้ำนะป้าสีนี่ไงชีวิตในคุ้งน้ำ ยางเสี้ยน ตอนนี้ เราเดินเสร็จแล้ว สำหรับเส้นทาง หมายเลข2ก็แบบไม่รู้
หมายเลขหนึ่งป่ะ
หมายเลข1มั้ง สั้นๆ กิโลครึ่ง วันนี้เราได้พิชิต เส้นทางชมธรรมชาติที่เขาใหญ่ไป2เส้นทางเส้นทางแรก6กิโลกว่าเส้นทางนี้กิโลครึ่ง เรายังมีเส้นทางที่เราต้องพิชิตอีกตั้ง 4-5 เส้นเอาไว้คราวหน้าค่อยมาวันนี้ จบแล้วบ๊ายบาย